ใครบ้างที่ไม่อยากรวยจริงไหม สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิว ปฏิบัติการกู้หวย หก เต็ม สิบ บวก สปอยเล็กน้อยครับ คือการที่ผมไม่พูดถึงเนื้อหาหลักของเรื่อง หรือสิ่งที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจคนดูหนักๆครับ ดูคลิปผมจบเนี่ย คุณสามารถไปดูต่อได้ทาง Netflix เลยครับ เอามาลงวันที่ สิบหกซะด้วยวันหวยออกอ่ะ พอดีเป๊ะเลย เหมือนคำนวณแบบเป๊ะๆอ่ะ จากชื่อเรื่องแบบไทยๆกับคอนเซปต์เรื่องที่แบบว่าผมสนใจแบบสุดๆอ่ะ เพราะว่าเรื่องหวยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมว่าคนไทยอ่ะกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะต้องรู้จักแน่นอน เพื่อเผื่อแค่ตอนลูกเกิดเนี่ย พวกคุณก็เอาทั้งวันเกิดลูก เอาเวลาที่ลูกเกิดเนี่ยไปซื้อหวยกันแล้ว และพอลูกขยับได้หน่อยนึงก็เอาไปชี้หวย ลูกๆ เลือกเลยลูก เบอร์อะไรลูก เลือกให้แม่ถูกๆนะ ผมว่าเด็กสมัยนี้ประมาณขวบสองขวบอ่ะ ก็อาจจะรู้จักหวยกันแล้วอ่ะ <laughs> ถ้าให้บอกว่าหวยคืออะไรสำหรับผมนะ มันคงเป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งอ่ะ แต่สำหรับใครหลายๆคนนะ มันคงเป็นความหวังอย่างหนึ่งของชีวิตอะที่อยากจะขยับจากชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆอะอยากอยู่ระดับที่คลาสสูงกว่านี้หรือเพียงแค่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไม่ต้องทำงานเหนื่อยอย่างที่เคยทำมา พอแล้วรีวิวเลย รีวิวด้วยภาพรวมนะครับมันเป็นหนังที่มีคอนเซปต์เรื่องที่น่าสนใจครับ แต่แกนหลักมันเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเลย สุดท้ายมันก็เป็นหนังแค่หนังตลกเน้นฮาปกติทั่วไปที่ดูฮาๆได้ครับ รีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ ข้อดีอย่างแรกที่ผมชอบคือ มุกครับ บอกเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่หัวเราะยากพอสมควรเลย แต่ไอ้หนังเรื่องนี้นะ ทำให้ผมหัวเราะได้หลายช็อตหลายฉากเลย มีทั้งมุกแบบเสียดสีสังคม มุกตลกร้าย มุกการเมือง ส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นมุกที่ค่อนข้างจะ create ใช้ความคิดสร้างสรรค์พอสมควรเลย ถ้าใครอยากฮาอย่างเดียวอ่ะ เน้นฮาไม่ต้องเน้นเนื้อเรื่องอะไรมากเนี่ย เรื่องนี้ผมแนะนำเลยครับ ต่อมาเป็นส่วนที่ผมชอบอย่างที่สองนะครับ การถ่ายภาพ เรียบเรียงภาพ การตัดต่อครับ หลายช็อตของงานภาพ ผมรู้สึกว่าภาพมันค่อนข้างจะสวยอะและดูมีมิติ มีการสื่อถึงอารมณ์ตัวละคร หรือมันทำให้บางช่วงอะแทนที่จะทำให้ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องช่วงนั้นอะมันน่าเบื่อ แต่การเล่นมุมภาพของสไตล์ผู้กำกับอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่าสนุกดีอะตั้งแต่ต้นเรื่องยันจนถึงจบเรื่องนะ ไม่มีช่วงไหนเลยที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เข้าใจเนื้อเรื่องมาหรือสับสนกับอะไรอะมันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบว่าย่อยง่ายมากๆอะผมเข้าใจทุกช็อตทุกซีนเลย แม้จะมีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่าขาดหายไปหน่อยก็ตาม แต่ก็โอเคครับ ผมชอบการเล่าเรื่องการตัดต่องานภาพของเรื่องดีมากเลย ต่อมาคือนักแสดงครับ นักแสดงเรื่องนี้นะได้ตามมาตรฐานและก็โอเคสำหรับผมเลยนะ ถึงจะมีบางคนที่ผมรู้สึกว่าเหมือนท่องบทจากหนังสืออะ มาเป๊ะๆเลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับ ยิ่งพี่แจ๊สกับน้าสมจิตเนี่ยนะ <laughs> เล่นมุกกันอย่างโบ๊ะบ้า รับส่งมุกกันแบบโอ้เป็นธรรมชาติสุดๆอะฮาหลายช็อตเลยอะต่อมาคือฉากแอคชั่นครับ ตอนแรกที่ผมดูนะ ผมคิดว่ามันคงไม่มีฉากอะไรอย่างนี้หรอก แต่พอดูจริงๆแล้วมันมีฉากแอคชั่นเข้ามาด้วย ถึงจะเป็นแอคชั่นแนว comedy แต่ผมก็รู้สึกว่าเออมันทำดีทำสนุกพอสมควรสำหรับผมนะ ด้วยที่น้าสมจิตอ่ะเป็นนักมวยเก่ากับอีกคนนึงเป็นนักมวยที่กำลังรุ่งสุดๆ ผมไม่บอกนะว่าเป็นใครอ่ะไปดูเอง ดังนั้นการโชว์ฉากแอคชั่นเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าสมจริงก็แอบลุ้นอยู่หลายฉากเหมือนกัน แต่เขาก็ยังไม่ลืมความเป็น comedy อ่ะใส่เข้าไปในฉากแอคชั่นนั้นอ่ะ ต่อไปเป็นส่วนที่ผมไม่ชอบในเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ มุกครับ ผมรู้สึกว่ามุกบางครั้งอ่ะเขาเล่นเยอะไปหน่อย เยอะจนเลอะเทอะ เยอะจนรู้สึกว่ารำคาญไปนิดนึงอ่ะ พอถึงบทดราม่านะไอ้ mood tone ช่วงนั้นอ่ะมันก็เลยส่งไปไม่สุด เพราะว่ามันมีแต่มุกตลอดเรี่ยราดตามทางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยสองไม่มีความน่าเชื่อถือหลายๆ บทหลายๆช็อตของเรื่องเนี้ย ผมไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้และพอรู้สึกว่ามันไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้เนี่ย ผมก็ไม่ได้อินกับตัวละครไม่ได้อินกับสถานการณ์อะไรอ่ะมันเลยไม่กลมกล่อมเอาแค่ฮาหลักๆอย่างเดียวเลย อย่างเช่น ฉากที่ตอนแรกเลย ที่กระเป๋าหวยพระเอกอ่ะโดนแก๊งกู้เงินอ่ะริบไปเว้ยเพราะว่าแม่พระเอกอ่ะติดหนี้ไอ้พวกนั้นอ่ะเป็นหมื่นๆเลย ซึ่งผมมองว่าฮะติดหนี้เป็นหมื่น แต่ริบกระเป๋าหวยไปเนี่ยนะ ถ้าหากหวยไม่ถูกเนี่ย มันก็กลายเป็นแค่กระดาษเปล่าไม่ใช่เหรอซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่าไอ้การกระทำอย่างเงี้ยของไอ้พวกเงินกู้เนี่ย มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยครับ แล้วต่อจากนั้นอ่ะ พระเอกก็จะวางแผนไปเอากระเป๋านั้นอ่ะ คืนมา เพราะว่าพระเอกอ่ะได้แอบหวยรางวัลที่หนึ่งเอาไว้ ซึ่งส่วนตัวผมนะ ไอ้พระเอกเนี่ย มันก็เป็นคนที่ไม่ได้มีความน่าเชื่อถืออะไรเลย อยู่ๆคนอื่นก็แบบว่า เออว่ะไอเด็กนี่พูดแล้วมันเหมือนมีความหวังว่ะแล้วทำตาม คือไอเด็กเนี่ยมันแค่เล่นหมากรุกเก่งระดับหนึ่งไม่ได้เก่งระดับแบบว่าชิงแชมป์โลกชนะนะคนเราถึงขนาดยอมเสี่ยงชีวิตและทำตามเด็กคนหนึ่งที่พูดอย่างเงี้ยจริงๆมันได้เหรอผมคิดอย่างเงี้ย ตั้งแต่ตอนที่พระเอกเริ่มคิดแผนจนจบเรื่องอะในเรื่องมันแบบการ์ตูนการ์ตูนมากอะเพื่อเผยการ์ตูนบางเรื่องเนื้อเรื่องดีกว่านี้อีกนะไอ้เรื่องนี้นะมันจะมีคอนเซปต์และประเด็นสำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือ ประเด็นสังคมชนชั้นครับ คือคนจนที่อยากเป็นคนรวยอยากมีชื่อเสียงอยากตั้งตัวได้ แต่ตอนแรกนะเขาเริ่มมาดี แต่ตอนจบนะ ผมรู้สึกว่าตัวละครหลายตัว ยังพยายามไม่มากพอ ที่จะทำให้ผมเชื่อได้เลยว่าเขาอะพยายามที่จะรวยจริง ๆ ได้อะและตอนจบนะเขาเหมือนแบบว่าทิ้งความฝันนั้นอะไปง่ายๆเลย และเลือกที่จะพึ่งโชคมากกว่าความพยายามของตัวเองอะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้ตอนต้นเรื่องอะที่เขาเกริ่นมาว่าไอ้คนทุกคนอะอยากรวยเพราะอะไรอะมันดูจืดและดูแบบไม่ค่อยมีน้ำหนักน่าเชื่อถือเท่าไหร่เลยและพอมาบวกกับมุกบางช่วงที่เล่นเยอะเกินไปกับความน่าเชื่อถือของตัวละครมันไม่ค่อยมีอ่ะมันก็เลยแบบว่าดูจบไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนจบแล้วจบเลย ถึงตอนช่วงท้ายอ่ะ มันจะมีแบบแตะประเด็นเนี้ยเพิ่มมาอีกนิดนึง แต่มันแค่ผิวเผินอ่ะ ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะอะไรแถมไอ้โทนช่วงนั้นนะแอบฮามากกว่าที่จะเข้าถึงอารมณ์ของคนจนกับคนรวยอ่ะที่ต้องต่อสู้กันอ่ะมาถึงอย่างสุดท้ายที่ผมไม่ชอบนะครับนั่นก็คือฉาก love scene ครับ บอกเลยนะครับว่าพระเอกกับนางเอกเรื่องนี้นะเคมีไม่เข้ากันสักนิดเลยในความรู้สึกผมอ่ะ สายตาก็ไม่สื่ออารมณ์อะไร กิริยาการแสดงร่างกายก็แบบแข็งแข็งแบบแปลกๆแบบไม่มีอารมณ์ร่วมอะไรเลยอ่ะ แล้วบางบทบางฉากก็แบบว่าดูเฉมดูแบบเฉยเฉยเลยฉากที่พระเอกจีบนางเอกเนี่ยเหมือนย้อนไปประมาณยี่สิบปีก่อนอ่ะ คือให้ตัวละครผิวปากจีบกันเนี่ยนะนี่มันปีสองพันยี่สิบสองแล้วนะปีที่โทรศัพท์อ่ะสามารถทำแทบทุกอย่างได้แล้วอ่ะคือแบบยังต้องมาผิวปากจีบกันอีกเหรอนี่ไม่ได้อัพ patch มาใช่ไหมเนี่ยผมเข้าใจว่าไอ้ฉากเนี้ยนะเขาอยากสร้าง moment ว่าไอ้พระเอกอ่ะมีความพิเศษในตัวที่ทำให้นางเอกอ่ะสนใจได้แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ผิวปากนี่นะคือพิเศษแล้วอ่ะคือผมก็ผิวได้จะผิวให้ดูเลย มันดูพิเศษตรงไหนเนี่ย ผมว่ามันดูเสี้ยวเสียวอ่ะในสมัยเนี้ยที่ต้องผิวปากจีบกันเนี่ย ใครผิวปากจีบกันบ้างในช่วงสมัยเนี้ยวัยรุ่นสมัยเนี้ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมนะว่าเฮ้ยผมทำอยู่ผมผิวปากจีบผู้หญิงอยู่อย่ามาสาระแนในความโรแมนติกทางผิวปากของผมแต่ผมให้เต็มที่เลยหากใครกำลังจีบสาวอยู่ด้วยวิธีนี้นะ และบอกเลยว่าไอ้ผิวปากของไอ้ตัวละครพระเอกนี่นะ ดูลอยมากอะดูเหมือน lip sync ด้วยอะดูเหมือนปลอมอะ คือ <laughs> เหมือนผู้กำกับคิดมุกไม่ออกว่าจะให้พระเอกอะจีบนางเอกยังไงก็ก็เลยใส่แบบบทผิวปากไว้ให้อะฉาก love scene เต็มสิบผมให้ศูนย์เลยอะบอกเลยแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันเป็นหนังที่ดูเพลินดูฮาได้ถ้าใครหวังแบบว่าอยากดูเรื่องเนี้ยเป็นหนังออสการ์เรื่องนึงนะเออไปดูเรื่องอื่นเถอะไป <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ บาย ไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลยวะ <laughs>